สวัสดีครับกับผมนาย Nantawat Rakphaosuwan นะครับ รหัส 5504101358 ครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง clustering free นะครับ คือการแบ่งกลุ่มข้อมูลแบบอิสระนั่นเองครับ นี่ครับความหมายของ clustering นะครับ คือการจัดกลุ่มเป็นวิธีการพิจารณาข้อมูลแต่ละแถวเสมือนเป็นวัตถุ object ซึ่งจะมีหลักการเหมือนกับการจำแนกประเภทข้อมูลนั่นเองครับผม ซึ่งจะแบ่งข้อมูลออกเป็นกลุ่มคลัสเตอร์ โดยจะจัดให้ข้อมูลที่มีความคล้ายคลึงกันอยู่ในคลัสเตอร์เดียวกัน และข้อมูลที่ต่างคลัสเตอร์กันจะมีความคล้ายคลึงกันน้อยที่สุดครับ เป็นแหล่งเก็บข้อมูลหรือเก็บสะสมคอลเลกชันนั่นเอง โดยที่สามารถนำมาจัดกลุ่มตามความเสมือนคือ similarity นะครับ หรือสามารถ อันที่สองคือสามารถมาจัดกลุ่มกันตามความแตกต่างนั่นเองครับ
มึงมี skill เปิดไหม
ส่วนต่อมานะครับ clustering แบ่งออกเป็น 5 แบบก็คือ 1. วิธีการจัดกลุ่มแบบลำดับขั้นนะครับผม หรือเป็นลำดับขั้นนั่นเอง ในส่วน2อัลกอริทึมจัดกลุ่มแบบ K-means นะครับผม K-means clustering algorithm อันที่ 3 คือวิธีการจัดระบบด้วยตัวเองของโคโฮเนนะครับผมหรือ SOM ส่วนต่อไปอันที่ 4อัลกอริทึมจัดกลุ่มแบบ K-Medoid นะครับผม และอันที่ 5 ก็คือการจัดกลุ่มแบบ K-Medoid รวมกับวิธีการระยะห่างแบบ Dynamic Warping ก็คือจะมีระยะเวลาเข้ามาเสริมครับ ต่อไปนะครับก็คือวิธีการจัดกลุ่มแบบลำดับขั้นนะครับ เป็นวิธีการจัดลำดับที่นิยมกันมากที่สุด เพราะว่า 1 เนื่องจากคำนวณได้ง่าย และสามารถนำไปใช้จัดกลุ่มที่มีข้อมูลลักษณะซ้ำซ้อนได้ง่ายนั่นเองครับ โดยลำดับขั้นจะแบ่งออกเป็น 2 อันก็คือการเกาะกลุ่มนะครับผมและการแตกกลุ่ม
กดมาแล้ว
โดยในรูปนี้นะครับก็จะเป็นการลำดับขั้นซึ่งจะดูง่ายกว่านะครับผม ว่าไปทางไหน และนี่ก็จะเป็นรูปแบบครับลำดับขั้น 1 2 3 4 ในเส้นที่ 1 นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ส่วน 2 5 ก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ส่วน 4 กับ 8 ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ส่วนต่อไปครับ ก็คืออัลกอริทึมแบบ K-means นะครับ K-means clustering algorithm อัลกอริทึมที่จัดกลุ่มแบบ K-means นะครับ สมาชิกแต่ละตัวในกลุ่มจะมีระยะใกล้จุดศูนย์กลางมากที่สุดนะครับผม ซึ่งขั้นตอนการจัดข้อมูลโดยใช้อัลกอริทึมจัดกลุ่มแบบ K-means ประกอบด้วยการกำหนดจุดเริ่มต้นก่อน การสุ่มตัวแทนกลุ่ม แล้วก็จัดข้อมูลแต่ละตัวเข้ากลุ่มและการปรับตัวแทนกลุ่มในแต่ละกลุ่มนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ K-means นะครับผม โดยจุดแต่ละจุดจะอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ในภาพนี้ก็คือจะเป็นเข้ามาในจุดศูนย์กลางนั่นเองครับ ส่วนต่อไปนะครับ วิธีการจัดระบบตัวเองของโคโฮเนนะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งของ clustering นะครับ โดยได้ใช้แนวคิดมาจากอัลกอริทึมระบบเครือข่ายประสาทเทียมนะครับผม ซึ่งเป็นเทคนิคที่ได้รับความนิยมในสาขา AI นะครับ หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง และมีความสามารถในการเรียนรู้ที่คล้ายคลึงกับสมองของมนุษย์ดังนั้น จึงมีเพียง 2 ชั้นนะครับ คือชั้นนำเข้า input layer แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ output layer ครับ อันนี้นะครับก็เป็นรูปของการทำงานของระบบโครงข่ายประสาทเทียมนะครับ หรือ SOM นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นประสาทเทียมแบบซ้อนลงไปอีกครับ ในส่วนต่อมาครับอัลกอริทึมกลุ่มแบบ K-Medoid นะครับเป็นวิธีการจำกัดกลุ่ม ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับ K-means มากที่สุด เพราะทั้งสองอัลกอริทึมจะทำการแบ่งข้อมูลทุกหน่วยออกเป็นกลุ่มย่อยๆ โดยจะมีหลักการคือผลรวมของทุกกลุ่มภายในกลุ่มนั้นนะครับ จะอยู่จุดศูนย์กลางของหน่วยค่าน้อยสุด แต่ความแตกต่างระหว่าง K-Medoid กับ K-means ก็คือ K-Medoid เลือกข้อมูลตัวใดๆได้ และทนทานต่อข้อมูลรบกวน หรือข้อมูลที่ผิดปกติได้ดีกว่า K-means ครับ ส่วนต่อไปครับเป็นอัลกอริทึมสุดท้ายก็คือกลุ่มแบบ K-Medoid รวมกับวิธีวัดระยะห่างแบบ Dynamic Warping นะครับผมได้พัฒนาจากความสามารถของ K-Medoid มา แต่เราจะนำมาปรับใช้คือวิธีการวัดระยะห่างแบบ Dynamic Warping เข้ามาแทนที่วัดระยะแบบเดิมนั่นเอง ซึ่งแต่เดิมคือวิธีวัดระยะห่างแบบยูคลิดครับ นี่ก็คือภาพนะครับของ K-Medoid ส่วนต่อไปครับนี่ก็คือการนำ clustering ไปประยุกต์ใช้นะครับนำไปประยุกต์ใช้ในโปรแกรม Vega นั่นเองครับเพื่อใช้ในการแยกข้อมูลที่มีการให้มา เป็นข้อมูลย่อยซึ่งจะทำให้ดูหรือแยกได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือนำไปใช้แก้ปัญหาได้อย่างไร คือ แก้ใช้ปัญหาในการคัดแยกข้อมูล แก้ปัญหาการกระจัดกระจาย แก้ไขปัญหาการค้นหานะครับ แล้วก็อันนี้คือแหล่งอ้างอิงครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ